ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ทิศหก ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับ ฆราวาสชั้นเลิศ หน้า เจ็ด จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่สิบเอ็ด หน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ข้าบดีบุตร อริยสาวก เป็นผู้ปกปิดทิศทั้งหก โดยเฉพาะแล้วเป็นอย่างไร ข้าบดีบุตร พึงทราบว่าทิศทั้งหกเหล่านี้มีอยู่ คือ พึงทราบว่า มารดาบิดา เป็น ปุรัตถิมทิศ ทิศเบื้องหน้า พึงทราบว่าอาจารย์ เป็น ทักขิณทิศ คือทิศเบื้องขวา พึงทราบว่าบุตรภรรยาเป็นปัจฉิมทิศ คือทิศเบื้องหลัง พึงทราบว่า มิตรสหาย เป็นอุตรทิศ คือทิศเบื้องซ้าย พึงทราบว่าทาสกรรมกร เป็นเหตุถิมทิศ คือทิศเบื้องต่ำ พึงทราบว่าสมณพราหมณ์ เป็น อุปริมทิศคือทิศเบื้องบน หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องหน้า ข้าบดีบุตร ทิศเบื้องหน้าคือมารดาบิดา อันบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง ท่านเลี้ยงเราแล้ว เราจักเลี้ยงท่าน สอง เราจักทำกิจของท่าน สาม เราจักดำรงวงศกุล สี่ เราจักปฏิบัติตนเป็นทายาท ห้า เมื่อท่านทำกาละล่วงลับไปแล้ว เราจะกระทำทักขิณาอุทิศท่าน ข้าบดีบุตร <coughs> ทิศเบื้องหน้าคือมารดาบิดา อันบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์บุตรโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง ห้ามเสียจากบาป สอง ให้ตั้งอยู่ในความดี สาม ให้ศึกษาศิลปะ สี่ ให้มีคู่ครองที่สมควร ห้า มอบมรดกให้ตามเวลา เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องหน้านั้น เป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้วเป็นทิศเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้น หน้าที่ที่พึงปฏิบัติ ต่อทิศเบื้องขวา ข้าบดีบุตร ทิศเบื้องขวาคืออาจารย์ อันศิษย์พึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง ด้วยการลุกขึ้นยืนรับ สอง ด้วยการเข้าไปยืนคอยรับใช้ สาม ด้วยการเชื่อฟังอย่างยิ่ง สี่ ด้วยการปรนนิบัติ ห้า ด้วยการศึกษาศิลปะวิทยาโดยเคารพ ข้าบดีบุตร ทิศเบื้องขวาคืออาจารย์ อันศิษย์ปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์ศิษย์โดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง แนะนำดี สอง ให้ศึกษาดี สาม บอกศิลปะวิทยาสิ้นเชิง สี่ ทำให้เป็นที่รู้จักในมิตรสหาย ห้า ทำความคุ้มครอง ในทิศทั้งปวง เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องขวานั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้น ปิดกั้นแล้วเป็นทิศเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้น